สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง phimchannel นะคะ และวันนี้พิมจะพาเพื่อนๆไปที่ Heaton Heaton Park นะคะใน Manchester นะคะ คือจริงๆแล้วตอนที่พิมพ์ไปอ่ะพี่พิมพ์พาลูกไปเล่นอ่ะ พิมพ์ก็คิดว่าน่าจะเป็นสวนสาธารณะที่มีสไลเดอร์ มีเอ่อของเล่นลูกนะคะ แล้วก็มีcastle มีบริเวณให้เดินเล่น แต่พิมพ์ไม่คิดเลยนะคะว่าที่ park ที่เนี่ยจะมีสัตว์นานาชนิดนะคะอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปชมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ ไปรับชมกันค่ะ
This is a, this is an animal zoo.
Oh, what are you shouting for? Hello, go.
ว้าวนก นกยุงหางยาวมากเลย แผ่ให้ดูหน่อยสิ คนสวยแผ่ให้ดูหน่อย แผ่หางให้ดูหน่อย นอนนิ่งเลยสงสัยกกไข่อยู่หรือเปล่า โอ้ยเย้ฮัลโหล มีอัลปาก้าแถวตรงนั้นด้วยอัลปาก้าหรือเปล่า อัญญา say hello hello alright
Down reception.
หืม
Go to reception.
<laughs> No, อัญญา A little piggy. He's here. <laughs> No, it's
Don't put your finger.
no, no, the bite. <laughs>
Piggy. Piggy, piggy.
Piggy, piggy.
Yeah, well, we'll go and have a look at the duckies as well.
แม่ <laughs> แม่ อับบาก้าอยู่ตรงนั้นอับบาก้า
Biting the ducky, I think the cannon
เด็กๆน้อย <laughs>
Alpaca nursery.
I know I see just one. It's a water for swimming.
Are you still in the
Yes. For ducky swim. What's it called? สีวะ Peacock นกยูงลูก Yes. Look how beautiful here. สวยงามมากเลยนะคะ ไม่แผ่หางให้ดูเลย อยากดูจังเลย อยากดูต้องแผ่หางให้หน่อยสิ น่าจะสวยน่าดูเลยดูหางยาวยาวอ๋อ <laughs> Just turn. Oh, beautiful. I'm waiting for you. รออยู่นะลูก โอ้ สวยจังเลย แผ่หางให้ดูหน่อยเถอะ สวยมาก เอาบกัดแค่ตัวเล็กๆ
Money.
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เราจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปค่ะ See you later เจอกันครั้งต่อไปค่ะ